อ่า สวัสดีค่ะพ่อค้าเครปญี่ปุ่น
ครับสวัสดีครับ
สั่งเครปญี่ปุ่นนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาเดี๋ยวสิโฆษณาร้านให้นำเครปญี่ปุ่นอร่อยอร่อยเด้อค่ะ คุณเบลเบลก็ซื้อดูดูค่ะ
ครับ
มีหลายใส่เนาะ มีหลากหลายใส่แล้วแต่ไผมักเนาะค่ะ ราคาจักบาทคะ ราคาจักบาท
สองสองอย่างสิบห้าสามอย่าง
สองอย่าง
สามอย่างยี่สิบ
สองอย่างสิบห้า สามบาทอย่างยี่สิบอ่ะ เอาสองอย่างค่ะ เอาหมูหยองกับอย่างก่อนนี่พริกเผาเด้อค่ะค่ะ เอามาดูกระบวนการเฮ็ดเนาะ เอาแป้งใส่ สมัยเป็นเด็กน้อยอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดค่ะ
อืม
ดูความสนุกสนาน
อืม
เออเห็นไหม อันนี้มีความคล่องแคล่ว นะคะ คล่องแคล่วคล่องแคล่ว อ่า ต่อไป เอาอย่างใส่แน่ อ่า ใส่ใส่เนาะค่ะ อ่า เดี๋ยวขอใส่ใส่เนาะค่ะ
ใส่พริกเผาลงไป
ใส่พริกเผาลงไปเนาะค่ะ เอา ทาโดยรอบเนาะค่ะ ทาโดยรอบอ่ะ เดี๋ยวสู้มาที่การกระบวนการเฮ็ดเนาะ
ครับ
อ่า อันนี้ก็ใส่อย่างคะ
ใส่หมูหยองครับ
อ่า อันนี้ก็ใส่หมูยองลงไปเนาะค่ะ อ่า ต้องใจเย็นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ต้องใจเย็น อ่า ใส่อย่างคะตอนนะคะคืออย่างเขา
ใส่ซอสพริกครับ
อ่า ซอสพริกซอสมะเขือเทศตามมาเนาะค่ะ
ครับผม โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวรอให้แป้งกรอบก็ เอาขึ้น
ค่ะ
ใส่ถุงให้ลูกค้าได้
พ่อค้าบอกว่ารอแป้งกรอบก็เสร็จสิ้นกระบวนการ อ่า เตรียมถุงไว้นะคะ เตรียมถุงไว้ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอแป๊บ
เดี๋ยวรอสักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ อุ้ยตะกินแท้เนาะ หน้าตาดีเทียวนะคะ บ่รู้ว่าหมองอื่นเขาจะขายราคาเท่าไหร่เนาะ แต่บ้านเรานี่คือสองอย่างสิบห้าบาท สามอย่างยี่สิบบาทนะคะ ตัวไส้นะคะ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวรอสักหน่อยเด้อใจเย็นๆ ถ้าเกิดมันบ่สุกสิเป็นดังสิเป็นแนวใดล่ะคะ
ถ้ามันยังไม่สุกแป้งมันจะไม่กรอบ
อ๋อ คือเน้น เน้นที่ไอ้แป้งกรอบเนาะค่ะ ตัวนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ต้องรอให้แป้งเหลือง
ค่ะขอบมันเหลืองเนาะค่ะเนาะ
มันถึงจะ ครับขอบมันจะเหลืองนิดหน่อย
อืมอืมอืมสังเกตง่ายๆแบบนั้นเนาะค่ะ
ครับผม
ใช้เวลาอยู่เนาะ
ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่ง
ค่ะ ขายดีปะคะ
ประมาณสักสองสามนาที
แต่ละวันนี้ขายดีปะคะ
ขายดีครับขายดี
เนาะขายดีเนาะ เอฟ ซี เยอะเนาะ เอฟ ซี หลาย
ครับผม
นี่ไง เอฟ ซี ก็กำลังมาอยู่นะคะ อ่าสำคัญก่อนซื้อเด็กๆเขาจะเลือกเนาะเขาจะเลือกแบบใช่ไหมคะ เลือกแบบของไอ้ตัวที่ใส่ใช่ไหมคะหนูจะเอาเลือกอะไรแบบไหนคะ
อ่าโอเค
อะไรไหน โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะเป็น หน้าตา
จ้ะโอเคนะคะ
เครปนะครับ
เดี๋ยวคุณแม่เหมียวจะรับแล้วก็จ่ายตังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ